สวัสดีทุกทุกท่านนะครับผมวันนี้มา เดินนนไอ้รณรงค์การเลือกตั้งนะครับผม ก็เลยแวะมาถ่าย คลิปบรรยากาศที่วัดจันเสนนะครับผม มาดูกันครับผมรอบๆวัด นี่ครับผมรอบๆวัด วัดใหญ่ครับวัดหลวงพ่อโอดนะครับผม ต้นไม้ร่มเย็นนี่จังนะครับผม อันนี้ยังไม่ได้มันยังไม่เปิดนะครับผม อันนี้เอาไว้แบบให้เข้าชม ให้เข้าชมได้ เขาจะเปิดวันอะไรนะจำไม่ได้อะ นี่ก็เป็นบึงแต่ก่อนมีเต่าตัวใหญ่มาก ตอนนี้น่าจะไม่มีแล้ว วัดหลวงพ่อโอดครับผมใหญ่ บริเวณกว้างรอบๆนะครับผมกว้าง กว้างมากๆ เงียบมากเลยครับผม เงียบสงบดี สวย อันนี้อีกที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ครับผมศาลนาคราชนั่นก็ใหญ่มาก ทางนั้นเขาทำ โรงพยาบาลนะ ไปแค่หน่อยเดียวอีกประมาณได้ ห้าร้อยเมตรใกล้ๆกัน ศาลนาคราช ใหญ่มากครับผม ศาลอาจารย์อาจารย์แห้ว อืมบรรยากาศ ดู สวย เขาไม่ได้เปิด น่าจะเปิดวันพุธมั้ยวันพุธ วันพุธกับวัน ศุกร์วะผมจำ ไม่ได้ ไม่ได้มานานแล้ว มีแต่ต้นไม้เยอะมากครับผมร่มเย็น บรรยากาศรอบๆวัดกว้างมากครับ กว้าง ตอนนี้ผู้คนก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับผม มาเดิน รณรงค์ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ไปครับผม กว้าง รอบๆ กว้างไกลมากเลย ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย